สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diary of Broken Dreams นะครับ คือตอนนี้ที่ผมเล่นอ่ะ เป็นเวลาตีสามนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นเพื่อให้ได้อรรถรสมากขึ้นนะครับ คือผมนอนไม่หลับครับ ก็เลยถือโอกาสมาเล่นเลยแล้วกันเนาะ โอเค เราลืมตามาในห้องของตัวเองนะครับ มีเตียงนอนกดได้ด้วย ฉันฝันถึงเขาอีกแล้ว ฉันเลิกกับเขาไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แต่ว่าเขาเหมือนกับมะเร็งที่อยู่ในหัวของฉัน ฆ่าฉันช้าๆจากข้างใน เมื่อไหร่ที่ฉันจะเป็นอิสระนะ มันก็ได้มากมายนะ แต่ว่าคอมพิวเตอร์นี้มันเป็นหนทางเดียวที่ฉันจะติดต่อกับโลกภายนอกนะครับ ฉันรู้สึกปลอดภัยมากกว่า เหมือนกับว่าไม่มีใครสามารถทำลายฉันได้นะครับ กดต่อได้อีกเหรอเนี่ย ถ้าเกิดฉันหยุดโพสต์ออนไลน์ไปเนี่ย จะมีใครรู้ตัวไหมนะ ทุกๆคนเนี่ยทำมากมายให้กับชีวิตตัวเอง แต่ว่าสิ่งที่ฉันทำก็แค่ซ่อนอยู่ในห้อง แล้วก็พยายามที่จะไม่คิดมาก เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า มีภาพวาดนะครับ ภาพหมาเหรอ มันเป็นภาพหมาป่าที่ฉันเจออยู่ที่โรงรถ มันอาจจะดูแปลกนะ แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามันจ้องฉันอยู่ จริงปะเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้มองนะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้เหรอ ฉันล็อกห้องตัวเองได้ยังไงเนี่ย นี่มันไม่ make sense เลย เอ้า เราออกยังไงอะ ปกติเขาล็อกจากภายในไม่ใช่เหรอ โอเค ตะกร้า มันเป็นตะกร้าผ้า ฉันไม่รู้ว่าทำไมมันถึงว่างเปล่านะ ก่อนหน้านี้มันยังเต็มอยู่เลย ตอนที่ฉันเข้านอน เกิดเรื่องแปลกๆมากมาย อันนี้อะไรอะ ทีวีหรือเปล่า ไม่ใช่ทีวีนะครับ อืม มันเป็นเงาสะท้อนของกระจกที่มันแปลกนะ มันเหมือนกับว่าฉันกำลังมองความว่างเปล่าเลย เสียงอะไร <laughs> กระดาษเหรอ ดูแล้วไม่ต้องเคาะ เป็นกระดาษนะครับ เก็บ เก็บได้ไหม อืม ปริศนาของวิปัสสนา <laughs> คืออะไรอะ ไม่คิดว่าจะได้เจอคำนี้เลยนะครับ มันเป็นโน้ตที่ใครก็ไม่รู้สอดเข้ามาใต้ประตูเรา วิธีการออกอยู่ภายในกระจก ผู้ชายผู้ตามหาความชัดเจน ประตูจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ อ๋อ อะไรอะ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับเงาสะท้อนในกระจกเนี่ย พวกนั้นมันคือกรงขังเหรอ โอเคครับ เช็คดูรอบๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ลอง <laughs> เริ่มเลยไหม กดเข้าไป เราเข้ามาในกระจกนะครับ ดูยังไงก็ทีวีนะจริงๆ ที่ไหนเนี่ย เท่เกิน วิ่งได้ด้วยนะครับ เราอยู่ในมิติ <laughs> มิติแห่งกระจกนะครับ โอเค มีเสียงเพลงขึ้นด้วย เรื่องมันจะเริ่มแล้วหรือเปล่านะ มีไฟฉายเหรอ ขอบคุณครับสำหรับไฟฉาย มันเป็นไฟฉายที่มีใครบางคนเขียนเอาไว้ว่าคนโกหกนะครับ เก็บมาเลย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันหวังว่าไฟฉายจะใช้ได้นะ มองไม่เห็นอะไรเลย โอเค มีอะไรไหม มีคำเขียนนะครับว่ามันเล่นเป็นพยานความเจ็บปวดของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ มีประตูสองด้านเลย เรามาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย เปิดได้ไหม อ๋อ อุ๊ย เราพีคได้ด้วยนะ <laughs> พีคดูอะไรอ่ะ มันล็อก มันไม่ขยับเลย โอเค อันนี้ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะครับ มันล็อกเหมือนกัน ถ้างั้นเราก็วิ่งไปตามทางนะครับ อันนี้ อันนี้คือผมกดวิ่งสุดแล้วนะ วิ่งได้แค่นี้จริงๆ จะมีอะไรไหมเนี่ย <laughs> เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ ฉันคิดว่ามันล็อกอยู่ อันนี้ก็เหมือนกัน มี คืออะไรอะ ตัวอักษรเหรอ ดุกดุยอยู่นะครับ <laughs> เส้นก๋วยเตี๋ยวแหละ ประตูตรงนี้สองทางผมว่ามันก็น่าจะล็อกเหมือนกันนะ นั่นไง มันล็อกอยู่แต่ว่าฉันจะเข้าไปทำไม เดี๋ยวอ่านอีกรอบนะครับ มันล็อกอยู่แต่ว่าฉันจะพยายามเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของคนอื่นทำไม เออ จริงด้วย ผมจะพยายามเข้าไปทำไมนะ เปิดได้ใช่ไหม ถ้าเปิดไม่ได้ก็ เอ้า มันยังล็อกอยู่ แล้วทำยังไงเอ่ย ไม่มีประตูบานไหนที่เราเข้าได้เลยนะครับ ย้อนกลับเหรอ เอ้า เปิดได้แล้ว <laughs> โอ้ คือผมพยายามนานมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าเดินไปกลับหลายรอบมากเลย สุดท้ายก็ได้รู้ว่า อ๋อ มันต้องปลดก่อนถึงจะไปต่อได้ รู้สึกว่าเพดานมันเตี้ยลงหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ กลายเป็นเหมือนกับมือคนเลย เปิดได้ไหมครั้งนี้ รู้สึกว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์ของฉันนะ แต่ว่ามันไม่ make sense เลย ฉันไม่มีกุญแจด้วยสิ อพาร์ตเมนต์เรามาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ ตามทางมันดูไม่น่าไว้ใจเลยอะ ใช่ไหม <laughs> มันคือมือคนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่มือคนนะ แล้วมันคืออะไรอะ มีถ่านไฟฉายด้วยนะครับ เก็บมา โอเค ประตูซ้ายเข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ ประตูขวาก็ ก็เข้าไม่ได้ มีไว้ทำไมเนี่ย ถ้าเข้าไม่ได้ อุ๊ย ไฟฉายหมดเหรอ ใครเขาเดินอะไรอ่ะ ก็ถึงคนที่เดินอยู่นะครับ อย่าเพิ่งโผล่มานะ ขอผมเดินก่อน อ๋อ กดแท็บ โอเค กดใช้เลย ขอบคุณสำหรับแบตเตอรี่นะครับ <laughs> ไม่รู้เลยว่ากดแท็บเพื่อเปิด Inventory นะครับ มีตู้เย็นวางอยู่กดได้ปะ กดไม่ได้ บรรยากาศก็ขนลุกอยู่นะครับ เอ้า ไม่ให้เข้าเหรอ เปิดไม่ได้อะ ใครปิดประตู แล้วไฟฉายปิดเอง ใครทำอะไรอะ เหมือนมีเสียงคนอยู่ข้างใน อุ๊ย เอ้า เขายิงตัวตายเหรอ <laughs> โอเค มีข้อความอยู่ข้างหน้านะครับ คำโกหกกลับด้านก็เป็นแค่ความจริงที่ผิดเพี้ยน สะท้อนในสิ่งที่นายเห็น และปลดปล่อยตัวนายให้เป็นอิสระ คืออะไรอ่ะ โอ้ แบตเตอรี่ ขอบคุณสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ถึงชาติหน้านะครับ มีเอกสารตรงนี้ โอเค ทำไมต้องยุ่งด้วย เป็นกระดาษที่ฉันเจออยู่ในล็อกเกอร์ ของโต๊ะเครื่องแป้งแปลกๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ และทำไมฉันถึงหยิบสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ใครคนประเภทไหนที่เป็นคนเขียนจดหมายแบบนี้ แต่ว่ามันก็พูดถูกนะ ฉันก็เป็นแค่คนที่ไร้ค่า ทำไมต้องพยายามด้วย ยังไงเธอก็ไร้ค่าอยู่แล้ว โอ้โห มีล็อกเกอร์ให้เปิดนะครับ ล็อกหมดเลยเหรอ โอเค กระดาษนี้ไม่มีใครแคร์ ฉันอ่านจดหมายนี้แล้วรู้สึกว่าเจ็บยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนกับว่ามาระบุความจริงอยู่ แต่ว่าฉัน ฉันก็แค่อยากที่จะกรีดร้อง หมุนไปหมุนมาก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีใครที่จะแคร์เธอหรอก โอเค อย่าพูดอย่างนั้นสิ มีอันไหนที่เปิดได้อีกปะ ฝั่งไหนเอ่ย ต้องมานั่งเดาเกะนะครับ เอ้า อะไรอะ เปิดไม่ได้เลย อ๋อ อันนี้นะครับ ฆ่าตัวตาย ฉันไม่อยากจะเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ฉันทำอะไรลงไปถึงได้เจอเรื่องแบบนี้ ฉันได้โปรด ใครก็ได้ช่วยทำให้ความเจ็บปวดนี้หยุดที ขอร้อง มันเจ็บมากๆเลย หัวของฉันปวดไปหมด หน้าอกรู้สึกแน่น ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันหายใจไม่ออกด้วยซ้ำ นายฆ่าตัวเองยังไม่ได้เลยใช่ไหม นายเนี่ยขี้ขลาดเกินไป ครับผม <laughs> โอเค เปิดอันไหนได้อีกวะ อ๋อ เปิดอันนี้ได้นะครับ โอเค นายสมควรได้รับแล้ว สิ่งที่ฉันต้องการก็แค่อยากจะถูกยอมรับ อยากจะมีความสุข มันเจ็บมากๆเลย ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจฉันเนี่ยเต็มไปด้วยโคลน และเส้นเลือดเนี่ยอุดตันไปด้วยสิ่งสกปรก ทำไมมันถึงได้เจ็บขนาดนี้ เมื่อไหร่ฉันจะร้องไห้นะ โอ้โห จดหมายพวกนี้ใครเขียนเนี่ย เลิฟ ฉันรู้สึกว่างเปล่า คุณสมควรได้รับความรัก ใช่ ไม่ว่าใครบนโลกนะครับ ก็สมควรที่จะได้รับ สมควรที่จะได้รับความรักนะครับ ประตูเปิดได้ปะ สวัสดีครับ <laughs> เสียงต้อนรับอย่างนี้เลยเหรอ เอาแบตเตอรี่หมด ใส่แบตเตอรี่ใหม่อีกรอบ เราไปต่อเลยนะครับ จะไปได้ไหม เอ้า ประตูตรงนี้เปิดแล้ว เป็นประตูที่มีเสียงนะครับ เสียงยิงปืน สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมอะ มีกรงขังแล้วก็มีทางไปนะครับ โอเค อันนี้อะไรอะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะครับ มันมีบันไดปีนอยู่ด้วยอะ จริงด้วย มีตุ๊กตาแล้วก็มีกระดาษนะครับ ความเสียใจของผู้เป็นแม่ ฉันเจอกระดาษนี้อยู่ข้างๆตุ๊กตาหมีเก่าๆ ข้างหลัง โอ้โห ข้างหลังมีให้อ่านเพียบเลยนะครับ โอเค เริ่มอ่านเลยดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่อ่านไปแล้วผมตัดสินใจที่จะตัดเสียงที่ผมอ่านออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเลย แต่ว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆนี่คือ มันเป็นการพูดถึงคนที่บูลลี่กันในโรงเรียนนะครับ แล้วก็คนที่ถูกบูลลี่ ปรากฏว่าผอ.เนี่ยเข้าข้างคนที่บูลลี่นะครับ แล้วก็จะไล่เด็กที่ถูกบูลลี่ออกจากโรงเรียนเฉยเลย ไม่แฟร์เลย หลักๆก็เป็นเรื่องเพศนะครับ เป็นแบบเพศที่สามนะครับ น่าจะเป็นตัวเรานะครับ ในเรื่องทั้งหมดนี่น่าจะเป็นจดหมายเกี่ยวกับตัวเรานะครับ เพราะรู้สึกว่าตัวละครตัวเราเนี่ยตอนเกิดเรื่องเราเป็นโรคซึมเศร้านะครับ โอเคครับ ตัดภาพอีกแล้ว คือผมเพิ่งรู้ว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยมันมีกุญแจนะครับ <laughs> โอ้คือผมเดินไปทั่วเลยนะ จนกระทั่งไฟฉายแบตเกือบหมดนะครับ คือถ้าผมเปิดมาเนี่ยอีกนิดนึงก็หมดแล้วแบต ไฟฉายจะหมดแล้วว่าจะไปทันไหม มันเป็นกุญแจอพาร์ตเมนต์ของตัวเองนะครับ ก็ห้องห้องเรานี่น่าจะอยู่ข้างหลังนู้นเลยนะ <laughs> แล้วมืดแบบนี้มองไม่เห็นเลย ถ้าผมจำไม่ผิดอพาร์ตเมนต์เราก็น่าจะประตูนี้ปะ เปิดได้ใช่ไหม อ่า เปิดได้ สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว มีใครไหม มีสิ ทำไมจะไม่มี มีกุญแจด้วยนะครับ เหมือนกับศพเหรอ ทำไมถึงมีศพอยู่ เสียงอะไร ทำไมเหมือนมีศพอยู่ในบ้านเรานะครับ มีจดหมายนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ให้ ขอบคุณครับ โอ้โห กดใช้เลยอย่างนี้ โอเค เราได้แบตแล้วนะครับ แล้วก็มีเอกสารนะครับ เป็นเอกสารเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของเด็กนักเรียนนะครับ โอเค แล้วอันเนี้ยโอเคหรือเปล่า <laughs> ไม้เกะกะ ถอยหน่อย มีสิ่งกีดขวางมากมายเลยครับในชีวิตเราเนี่ย รู้สึกว่าแค่จะเดินไปยังลำบากเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่คุ้มที่จะเดินไปด้วยนะ วางปุ๊บ สวัสดีครับ ขอกุญแจเฉยๆเลยได้ปะ แล้วก็ปล่อยให้ผมออกไปข้างนอกนะ เก็บแล้วเขาจะจับมือเราไหม ไม่นะ โอเค ข้างหน้ามีประตูสามบานครับ เดินไปไม่ได้อะ ขอโทษนะครับ ขอ ขอข้ามศพนะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้บานที่หนึ่ง บานที่สอง แล้วก็บานที่สาม มันไม่ขยับเลยด้วยเหตุผลบางอย่าง โอ๊ย <laughs> ขอโทษครับ ขาออกจะเจออะไรไหมอะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับว่ากุญแจที่ได้มามันคือกุญแจอะไร อันนี้ปะ เป็น อ๋อ เป็นกุญแจบันไดนะครับ ก็ห้องที่แล้วอะดิ เราวิ่งกลับไปเลยนะครับ อ่า ห้องที่มีตุ๊กตา ใช่ไหม ทางซ้ายมีอะไรไหม ไม่มีนะ ทางขวาก็ไม่มี ห้องนี้ใช่ไหม โอเค มีกุญแจอยู่ตรงเดียวนะครับ ที่มีบันไดก็ที่นี่แหละ เปิด เปิดเลย ปลดล็อกเรียบร้อย สวัสดีครับ เราปีนบันไดขึ้นไปข้างบนแล้ว ปีนไปเพื่ออะไรอ่ะ ปีนเลยดีกว่าไป เอ้า เราต้อง เราต้องเดินเองด้วยเหรอ โอเค ขึ้นมาละ มันคือ คืออะไร อุ๊ย แล้วนี่ศพใครเนี่ย <laughs> ทำไมมาแขวนคออยู่ตรงนี้อ่ะ โอเค เราทำอะไรได้บ้างอะสวัสดีครับ จะไม่ลุกออกมาใช่ปะ จะไม่ดิ้น จะไม่อะไรใช่ไหม เขียนเอาไว้ว่า คุณสมควรที่จะได้รับความรัก ขอบคุณมากครับสำหรับคนแปลกหน้าที่ดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่ โอเค ถ้างั้นเราก็เดินต่อเลยเนาะ ข้างหน้ามีศพด้วยเหรอ มี โอ้ มีหลายศพเหมือนกันนะที่นี่ แถวนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย นอกจากกรงขังแล้วก็ศพนะครับ แล้วดูจากศพเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ตายจากการฆ่าตัวตายปะ เนื่องจากว่าถ้าโดน ถ้าโดนมัดอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่น่าจะแขวนคอตัวเองได้นะ ดูเหมือนข้างหน้าจะมีเก้าอี้นะครับ ไป รีบวิ่งเลยดีกว่า เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ไกลเหลือเกิน มีเอกสารด้วยนะครับ อ่านดูซิมีอะไร ขอบคุณที่เล่น อ้าว <laughs> เป็นขอบคุณที่เล่นเฉยเลย ก็จบไปนะครับกับเกม Diary of Broken Dream นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกลัวช็อตไหนหรืออะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ